สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าวันใหม่พี่น้องออกงานกันนะคะมื้อนี้คุณแม่กับขึ้นขี่เฮ็ดค่ะ พี่น้องคะ ขึ้นขี่เฮ็ดไว้ทา อ่าปลูกเฮ็ดนะคะ ขี่เฮ็ดนี่คือเฮาหมักไว้แล้วพี่น้องเฮาก็หิว นะคะ หูใจสิละพี่น้องใส่กระปุกกระแป้งนะคะ แล้วก็เฮาก็หิวไปใส่สั่นที่เฮาทำความสะอาดไว้เมื่อวานนะคะ พี่น้องเดี๋ยวคุณแม่สิพาหิวยางไปเบิ่งนะคะ มื้อนี้ ตักใส่กระปุแล้วเฮาก็หิวยางไปเทนะคะ พี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดอยู่จั่งซี้จะว่า อ่า มันเต็มหกสั้น สั้นหนึ่งเฮาก็เฮ็ดสั้นละสามแถวนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่สิพายางไปเบิ่งนำคุณพ่อ นะคะ นะคะ ไปเบิ่งว่าวิธีการเทของเฮาเทไปลักษณะใดนะคะ พี่น้อง อ่า นี่คือโรงเรียนที่คุณแม่ทำความสะอาดไปเมื่อวานนี้เนาะคุณพ่อก็สิขึ้นนะคะเฮาเทข้างบนก่อนนะคะ พี่น้อง เทข้างบนก่อนแล้วก็ มาเทสันกลางสันล่างไหลลงมานะคะ พี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่เนาะเห็นบ่พี่น้อง เฮาเทไว้ อันนี้ก็สิอีกแถวหนึ่งนะคะ แต่ละชั้นเราทำชั้นละสามแถวพี่น้อง เป็นจังสี่ไป อ่าจนกว่ามันสิเต็มเบิดสู่ชั้นนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ อ่าเฮาก็หันระยะทางก็บ่ไกลปานใดนะคะเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะคะ บรรยากาศดีค่ะ มีแดดอ่อนๆตะวันลมหนาวนะคะ พี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะเมื่อนี้ขึ้นขี่มัน นะคะ อ่าบ่พี่น้อง บรรยากาศ ขึ้นขี่มัน นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็สิย่างไปเทนำกันกับคุณพ่อ นะคะ พี่น้อง มันเมื่อยหิวพี่น้องคะแต่ว่าก็จำเป็นต้องหิว นะคะ เพราะว่าลูกไปโรงเรียน เขาก็ต้องหิวเองพี่น้อง ขี้ขาวเขาก็แตะให้มันแตกนะคะเห็นไหมพี่น้องนี่คือขี้ขาว ขี้ขาวตรงนี้มันจะทำให้มีความร้อนนะคะ นี่คือวิธีขึ้นขี่มันค่ะพี่น้องไว้ทำเห็ดฟางจ้า ผู้ใดสนใจ ติดรับชมได้เด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว วันนี้เอาไว้สนิทก่อนเด้อค่ะคุณแม่ขอทำงานก่อนจ้า